สวัสดีครับผมเฮียหวย Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอ Android ตรงรุ่นกับรถครับนิสสันอัลเมร่าครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวลูกค้าไปวิวเล่นแผ่นได้วันนี้มาเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นครับ จอขนาด เก้า นิ้วครับแรมสอง ROM สามสิบสองนะครับแรมสอง ROM สิบหกครับ ซี พี ยู สี่ core ของ Alpha Coustic ครับหน้ากากพร้อมจอขนาด เก้า นิ้วครับสวยงามมากๆเลยพอดีเป๊ะนะครับหน้ากากก็เป็น two-tone เหมือนเดิมเลย ลงตัวจริงเลยลงตัวจริงเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับ แรมสอง ROM สาม ROM สองครับ ROM สิบหก สี่ core ตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้ครับเพราะว่ามีช่องเล่น ยู เอส บี ให้เล่นสองช่องเล่นครับไว้ในลิ้นชักตรงนี้ครับด้านในเลยนะครับลึกหน่อยนะครับพร้อมมันด้วยนะครับสามารถรองรับการเล่นครับแอปต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นนะครับวิทยุทั้งเล่นได้เหมือนเดิมนะครับวิทยุเล่นได้เหมือนเดิมครับแล้วก็นะครับ หารับได้ด้วยนะแล้วก็ยังเล่นบลูทูธเพลงบลูทูธโทรศัพท์ได้ครบเลยครับบลูทูธได้นะครับทั้งรับสายวางสายได้ครบนะครับกล้องมองถอยหลังครับได้เช่นกันนะครับชัดมากเลย โอ้ชัดแจ๋วครับมีเส้นระยะบอกให้เสร็จนะครับตัวนี้เยี่ยมมาก รวมถึงครับแอปต่างๆที่เล่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแอป YouTube ครับ Netflix หรือว่า ที วี ไลน์ได้เช่นกันนะครับตัวนี้ โอ้แจ๋วเลยนะครับ แล้วก็มีช่องทีวีต่างๆเยอะแยะมากมายครับที่จะมาให้คุณลูกค้านั่งเล่นนะครับช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าเยอะแยะเลยครับแล้วก็เล่นกดได้เลยครับมาปั๊บกดปั๊บมาปุ๊บ
ห้องข่าวภาคเที่ยง
นะครับ ครับท่านที่นะครับใช้รถครับนิสสันอเมร่าครับปี สองพันเจ็ด ขึ้นไปอยากจะเปลี่ยนจอ Android ครับสามารถทักหาอยู่ได้ครับที่ร้านไพศาลที่หนองแคสระบุรีครับมีจอ Android ให้เลือกเล่นให้เลือกเยอะแยะมากมายตั้งแต่แรมสองมาถึงแรมแปดเลยครับแล้วก็ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญงานครับที่ร้านไพศาลที่หนึ่งนะครับ